โกรธอะไรแม่ลูกโกรธอะไร โกรธอะไรหืมหนูโกรธอะไรแม่ล่ะลูกโกรธอะไรพูดกับแม่สิพูดพูดโกรธแม่เรื่องอะไร หืม หืมจะหาเข็มอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ไหมจะหาแต่เข็มใช่ไหม หืม งอนอีกแล้วโอ้งอน เข็มมันงอนแม่เนี่ย เข็มดูดิมันหันหลังให้แม่เนี่ยไม่อยากเห็นหน้าแม่อะ เอางอน
ก็เป็นอะไรนะก็เป็นอะไร
มันงอนแม่จริงด้วย
ทำไมมันหันหน้าเขียน
อืมมันไม่รักแม่แล้ว หนูมันรักแต่พี่เข็ม เอาเอาลงไป งอนอะไรแม่เนี่ยฮะ มันโกรธแม่เหรอหันหน้าออกจากแม่
น่ารัก งอนที่แม่ใส่ถุงเท้าเหรอ
ใส่ถุงเท้างอนที่ไหนแล้วมันชอบ
จ้ามาจ้ะ
หึงอนอะไรลูกหึ <laughs> มันงอนแม่ งอนลูกงอนงอนงอนทำไมล่ะลูกงอนทำไมงอนทำไมคุย หืม มันจะหาพี่เข็ม